โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม นายคุง เอ็กซ์ ดี นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม ไส้กรอก Survival นะครับผม ซึ่งเป็นเกมของทางด้านเซิร์ฟของจีนเขานะครับพี่จีนของเรานั่นเองนะครับเอาทำไมภาพไม่ชัดล่ะเฮ้ยเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนเล่นเลยแล้วกันนะ Let's go โอเคครับผมเราก็ตัดมาในเกมมาแล้วนะครับผมซึ่งเป็นโอ้โหโคตรเท่เลยทุกคนดูดิ เหยียดมาโอเคครับผมเราจะลงไปข้างล่างกันเลยนะครับผมอย่างกับซูเปอร์แมนโอ้โหซูเปอร์แมนเยเท ไอ้ไส้กรอกครับผมเราจะพาไส้กรอกไป ยิงไส้กรอกด้วยกันนะครับผมนะเราไปเจอกันข้างล่างนะครับผมแล้วเราจะเก่งขนาดไหนเนี่ยเราต้องเอาที่หนึ่งเว้ย ใช่ปะเราต้องเอาที่หนึ่งเกมเนี่ยเราไม่เรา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 ตึงอยู่ละมาพูดอะไรของกูเนี่ยโอเคครับผมไปลงถึงพื้นกันเลย Let's go เดี๋ยวผมเราจะพุ่งทะยานลงไปอุ้ยสายรุ้งโคตรสวยเลยไป เสียงรถแทรกเตอร์เลย โห แหม่หมุนติ้ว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 เลย เดี๋ยวผมเราจะต้องไปเก็บปืนเพื่อยิงคนนะครับผม ผมผมโหดสุดในเซิร์ฟแล้วเห็นปะแค่แต่งตัวกากเฉยๆเองเออ มาเก็บของเก็บของ เห็นว่าเกมนี้มี gyro ด้วยนะเหมือน พับจี เลยไป ปับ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  เก็บของให้หมดเก็บของให้หมดครับเย็ดเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่ ไอหมวกกันน็อกไอเวน เฮ้ยมีปืนพกด้วยทุกคน มาเราจะไปยิงคนละเราจะไม่รอแล้วครับผมนะเราต้องได้ที่หนึ่งไว้เกมเนี้ย เกมตัดตอนเจอคนแล้วกันไม่ต้องรอแล้วเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคนรู้ว่าไอ้แก้วอะไรวะเฮ้ยเจอแล้ว เอาเฮ้ยยิงจากไหนอะ เขาอยู่ไหนวะ เฮ้ยเขาอยู่ไหนอะ ไปคนไป เราจะขึ้นไปหาคนนะครับผมเราจะดีดไปหาคนนะ มีปืนถังให้ด้วยเห็นปะเราเอาปืนถังนี้ยิงคนครับ ไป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 แล้วกดนั่งทำไมล่ะเนี่ยอ๋อเฮ้ย เอ เค ทุกคน เอ เค ปืนแรงระดับเซิร์ฟแล้วเนี่ยไป เราไปยิงปืนถังกันเถอะต้องข้างหน้าต้องมีคนแน่นอนยิงปืนถังเนี่ย ไป เอ้าเฮ้ยไส้กรอกบินได้ ไปดิเปิดตับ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 เยอะไหม ไปหาของกันต่อครับผมนะ เฮ้ยเฮ้ยรถว่ะทุกคนขี่รถปะเห็นรถปะ โคตรเท่เลย ไปกันเลย let's go เราก็เก็บของนะพอสมควรแล้วเอ้ยเอ้าเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมีคนยิงทุกคน มีคนยิงผมว่ะ ผมจะแบบโชว์โหดโชว์ตึงนะใครนะ ไปไปไปหามันกันไปหามัน
ผมก็ขออภัยนะครับที่พูดคำหยาบไปเมื่อกี้เนาะตอนนี้เราผมก็ได้มาหาของอยู่ที่เมือง เอ่ออ่านไม่ออกครับเป็นภาษาภาษาจีนเขาเอ้ยบอมว่ะไม่เอาดีกว่า เราจะโหดกว่าเยอะเลยเอ้ยใครอ่ะเฮ้ยคนยิงเอ้ยตบตบตบเออหัวแตก โคตรโหดเลยไอ้คานทำไมวะเนี่ย ไปเก็บของเก็บของเก็บของเฮ้ยคน คนทุกคนคนมาคนมา คนมาทุกคนเอ้ยมันมาแล้วมาใกล้ๆแล้วมาใกล้แล้ว คอยดูนะ นี่เอ้ยไม่ไม่ออกเอาเออ ตาย โอ้ ตายเลย โห ดูปืนเขาดิโคตรเท่อะ โถ่เอ้ย ไป เกมต่อ เอาอะไรเนี่ย โอเคครับผมก็ มาเก็บเกมต่อไปกันเลยนะครับผมได้ปะผมได้หูฟังมาเมื่อกี้โคตรเท่เลย หูฟังฟรีด้วย ถาวรด้วย อันนี้ผมเราจะไปแบบสุ่มทีมมากดีกว่าเนาะ เพราะว่าไปคนเดียวเมื่อกี้แม่งก็ไม่ไหว แล้วข้างหลังเล่นอะไรกันนั่นน่ะ ทำไมภาพไม่ชัดครับเนี่ย โอเคครับผม ไปเจอกันในเกม let's go โอเคครับผม เราก็เข้ามาอยู่ในหน้าล็อบบี้แล้วเอ้ยนี่ต่อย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 โอ้ไทยเอิม เฮ้ยต่อยเนี่ย เฮ้ยเขาเต้นว่ะทุกคน เต้นกับเขาไหม เต้นกับเขาดีกว่าเนาะ โอเคปะ เต้นกับเขากันเอาเต้นมาเต้นไหนท่าเต้นเราวะนี่ไง โอ้โห มามัน What the fuck? โอเคครับผมเราก็จะลงไปบวกกันเลยนะไปกันเลย ไปลงลงตามเพื่อนเราต้องลงตามเพื่อนนะครับ นี่อุ้ยเอ้ยเปลี่ยนสีมาทุกคนเอาทำไมมันเปลี่ยนสีเนี่ยอุ้ยโคตรเท่ ไงเพื่อนอีกทำนู้นไง ไปกันเลย วันนี้ผมน่าจะให้เพื่อนแบกเนาะเพราะว่าผม นั่นนั่นลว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 น ถลายลงไปเลยถลายลงไปเลย เฮ้ยเมืองนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เราจะต้องฟาร์มจากเมืองนี้ก่อนนะครับผมนะเพื่อให้ได้ชัยชนะเนาะ ไปเราจะตัดไปตอนเก็บของเสร็จดีกว่า ไป let's go
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. That's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So when you try to figure love on the regular, when you could be blowing up just like my cellular, I won't ever let a shawty come and set me up. Only thing I need to know is you be wet enough. I'm talking slick back, kick back, gun sipping forties. You can play not another day with a shawty. Mismatch fits that was way before you know me. Got a lot of love, well you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be your bed. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mind? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view.
โอเคครับผมก็ได้ฟังเพลงไฮไลท์สุดโหดของผมไปแล้วเนาะ ก็เฮียอะไรเนี่ยดูหมูดิเฮียเฮียโคตรน่ารักอ่ะ เฮียแม่เดี๋ยวเราจะพาเอ้ย เฮ้ย ไปไปเก็บ airdrop กันทุกคน เห็นว่าแสงสีม่วงเขาเป็น airdrop นะผมไปศึกษามาไงโคตรเร็วเลย ไปแสงเออแสงสีม่วงไป ไปปืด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 ไอ้เหี้ยหมูโคตรเร็วอะเร็วกว่ารถธรรมดาอีก ไปครับทุกคนไปเอา airdrop กันเลย Let's go โอเคเราก็ถึง airdrop กันแล้วไอ้เหี้ยชุดโคตรแอบเบลลีดู โคตรแอบเบลอะไอ้เหี้ย เออ airdrop มา airdrop มาแล้วมันโอ้ย จังหวะนี้ครับทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูชุดแบบเต็มตาแล้วผมนะ จะหล่อเท่ขนาดไหนกันเชียวนะฮะ ดูนะดูทุกคน เฮียโคตรแอปเบลเฮียสายลุงแลมโบด้วยนี่โคตรเท่ แคปไว้หน่อยละกันได้ปกคลิปละหยอกหยอก ไปครับทุกคน เราจะต้องไปหายีกลเอ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า นี่เสียงเท้าว่ะ นี่เสียงเท้าครับทุกคน โอเคอยู่ในบ้านยังไงดูนะยิงมึงยิงเราเราตายเรียบร้อย โหเฮ้ยของเขาโคตรดีเลยทุกคน ของเขาดีจัดจัด นะครับทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยเอ้ยดูดิเพื่อนหมูเพื่อนโคตรสวยเลย อาร์ พี จี ว่ะทุกคน ต้องโชว์ตึงละ อาร์ พี จี อ่ะ เราต้องที่หนึ่งไง ไปเราเลยไปหาคนกันต่อเลยครับผมไป
โอเคผมก็เอ้ยจังหวะที่เราขี่หมูก็มีคนยิงนะครับมาโชว์ตึงแบบตบโอ้ยลวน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 แล้วแตกไปดิครับ โหโคตรโอ้โห นี่ใส่รู้สวยดีอะ เห็นไหมเฮ้ยได้ยินเสียงแปลกๆทุกคนได้ยินไหม ไม่ได้ยินหรอก โหไม่ดี หยอกหยอกโอเคเราจะลงไป เก็บของกันก่อนนะครับผมไป เราไปเก็บของเออเนี่ยภาคไปตรงจังหวะอีกแล้ว แต่ชุดเขาสวยจริงนะ แหมกระเทยสัตว์ เราจะไปหาคนกันต่อแล้วหมูน้อยที่แสนแรงพุ่งไปเลยโหตูดไหม้หมดเละ ตูดไหม้หมดเลย อ๋อบักติดบักลีอ่าไม่ติดนี่หว่า อะไรวะน่ะเอ้ยเราเจอเห็ดนะทุกคนเหมือน Free Fire ป่าวะ ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ด โอ้ยหลอกเรา ไอ้ไก่เอ้ย ไปครับทำควยอะไรแล้ว ไปผมเราจะไปหา คนกันต่อเลยนะครับผมนะเอาหกเราก็นึกว่าคน เพื่อนเรานี่เองโอ้ ไปเฮ้ยเดี๋ยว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 วง เฮ้ยเราเหลือนิดคนนิดเดียวแล้วทุกคน คนอยู่ตีสุดท้ายแล้ว เราจะไปหายิงคนกันต่อ ด้วยปืน อาร์ พี จี สุดแรงของเรานะ ผมไม่ได้เป็นโอ้โหแล้วขับรถอะไรวันนี้ ไปแล้วเราจะไปเอ้ยเฮ้ยคนยิงหลังคนยิงข้างหลังคนยิงข้างหลังเราคนยิงข้างหลังเราต้องจอดรถก่อนเราต้องติดมา มาเลยครับมาเลยครับรถ อาร์ พี จี หน่อยเป็นไงไอ้คนยิง อืมตาย ตัวแหลกกระแดกดาดเลยค่ะ ไปผมไปหาคนต่อ ช้างไม่รอช้างไม่รอแล้ว เฮ้ยตรงนั้นก็มี airdrop นี่หว่า ไปไปเอา airdrop กันก่อนดีไหม ไปดูกันดีกว่า ไปไปไป ไม่กินของเลยเหรอต้องกลับดีกว่า เราจะไปหาของต่อหรือเราจะไปยิงคนดี ไปยิงคนดีกว่าไป ไปยิงคนยิงคนยิงคนตึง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 แล้วเพื่อนก็เดินเออไหนไอ้ฟิวนี่คนหน้าโง่นี่นี่ดู scope สักหน่อย นี่ยิงยาไปหนึ่ง step จะกดคานทำไมเราโอเคมึงหน่อเฮ้ยหยอก เราขี่หมูไปกันต่อเลยดีกว่าเนาะ ครับทุกคน ยิงคนกันต่อเลยเอ้ยนั่นไงเพิ่งขึ้นหมูเจอคนปั๊บเลย แหนแอบลอยกันใช่ไหมล่ะ อืมเอ้าแล้วมันไปไหนแล้วอะ เพื่อนยิงตายแล้วเหรอ เนี่ยมันอยู่ข้างหลังเราทุกคนนี่ ไอ้มันจะยิงไหมโอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลยยิงยิงโอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่โดนเลย โอ้ยิงไม่โดนเลยอะไรวะเนี่ย ยิงมันยิงมันตบหัวแตก ยิงบอทก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยอะไรวะเฮ้ยเท่เฮ้ย หลับได้ด้วย โคตรเท่เลยจะยิงทำไมล่ะโถคนอยู่บนฟ้าเนี่ย เดี๋ยวโนโนเราลงไปยิงมันกันนะ เราจะยิงมันดีไหมเนาะ นี่ นี่ หัวแตกนะ หัวแตก เห็นปะ จะคานทำไมล่ะอ๋อ มือก็ดีเหมือนกันนะไอ้เวน นะทุกคน ผมตัวโคตรเล็กตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปหาเห็ดกินนะ เห็นว่าเห็ดทำสามารถทำให้ตัวใหญ่แล้วนี่ไงเจอแล้ว คิดว่ามันจะตัวใหญ่นะครับผมนะ มากินเข้าไป กินโอ้โหกินยาเด็ดอร่อยเลย นี่ดูคนตัวเขาใหญ่ด้วยเห็นปะ เทียบกับตอนที่แล้วดิดูสิเพื่อนตัวโคตรเล็กเลย แต่ว่าตอนนี้น่าจะตัวหนักไม่สามารถบินได้แล้วนะ นายคนยิงยิงมันตับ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  โอ้โหต้องตายแล้วต้องตายแล้วนี่ โดนลัด เนี่ยเพื่อนชอบลัด ฟ้องแม่แน่ ดูนะ ตอนนี้ผมก็ หาคนคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคนสุดท้ายละ คนสุดท้ายแล้วอ่ะเออทีมเรามันตึง ป่าตัดไปตอนเจอคนสุดท้ายเลยแล้วกัน
แล้วก็เหมือนว่าจะ เออแต่เพื่อนเราล้านไปเยอะโอเคครับผมก็เลยที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
ใครชอบก็กดไลค์ใครไม่ชอบก็กดไลค์นะครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม
จากวันนี้
เป็นนายครูลาไปก่อน
สวัสดีครับนั่นไงยิงมันไม่โดนเรียบร้อยอ่ะจบคลิปละไปละ